รองศาสตราจารย์นายแพทย์นุสนกลัดเจริญ ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับ
แผลกระเพาะอาหารก็คล้ายๆกับแผลเล็กๆในปากเคยไหมฮะเวลาปากเจ็บมีแผลเล็กๆแผลร้อนใน
ฮะ อ๋อครับครับครับเป็นเหมือนร้อนในเป็นร้อนในฮะแล้วกัดปากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หน้าตาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะใหญ่กว่าก็ได้คือเวลาที่แผลเริ่มมันก็เริ่มจากเล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่นะฮะ
อ๋อ ฮะฮะฮะ เราจะเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะแผลในกระเพาะอาหารเนี่ย
ที่บอกว่าโรคกระเพาะเนี่ยไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งโรคมันหมายถึงโรคของกระเพาะอาหาร
ครับ อ๋อ
มีเยอะแยะมีอีกหลายสิบโรคนะฮะ
อ๋ออ๋อ
ครับ
แต่ว่าโรคที่
โอ้ ผมอยู่ฝั่งนู้น
คนทั่วไปอาจจะคุ้นเคย
ครับ
ก็เช่นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ
ครับ
โรคแผลกระเพาะอาหาร
อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นที่ที่ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
อันนี้อันเดียวอันเดียวกันไหมฮะ อันเดียวกันไหม
ครับ
นะครับ อันนี้เขาขยายว่าเออถ้ามันเป็นปื้นเป็นผื่นคล้ายๆผื่นอันนั้นก็แสดงว่าเยื่อเยื่อเยื่อบุกระเพาะก็คือผิวหนังด้านในของกระเพาะเนี่ยมันอักเสบ
โรคกระเพาะอักเสบนั้นคือภาวะที่กระเพาะอาหารเกิดการอักเสบบวมแดง ซึ่งเกิดจากกระเพาะอาหารถูกบางสิ่งรบกวน ทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้น จนเยื่อบุของกระเพาะเกิดเป็นผื่นและอักเสบ ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็อาจลุกลามกลายเป็นแผลในกระเพาะอาหารได้เลยทีเดียวครับ
อ้าวคุณหมอแล้วมันอะไรมันจะไปถูมันยังไง
อาหารไม่ได้ไปถูถ่ายอย่างนั้นนะครับแต่อาหารบางประเภทเนี่ยอาจจะไอ้ส่วนประกอบมันอาจจะมีฤทธิ์ที่ระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะ
อืม
อ๋อ
อาหารผมยกตัวอย่างที่อาจจะพอมองเห็นภาพนะครับ
ครับ
ยาบางชนิดเราทานลงไปแอสไพรินคงรู้จักดีใช่ไหม
อ่าฮะฮะ
อ๋อครับ
แอสไพรินเนี่ยนะฮะเป็นยาดีมากสำหรับรักษาได้สารพัดโรค
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเยื่อบุกระเพาะอาหารของเขาไวกับยาบางชนิดนะครับ
ครับ
เขาก็อาจจะมีการอักเสบอันนี้จะเห็นง่ายๆว่าสิ่งที่เข้าไปทางปากเนี่ย
ครับ
ทำให้อักเสบได้
อืม
อ๋อ
ตอนนี้สิ่งที่เข้าไปทางปากมันไม่ได้มีแต่เฉพาะสารเคมี
ครับ
ยังมีสิ่งมีชีวิตก็มีก็คือเชื้อเชื้อ
อ๋อ
เป็นโรค
โรคเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
เออ
นะครับ
ครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบคทีเรีย หลายๆชนิดส่วนใหญ่เนี่ยพอถึงกระเพาะอาหารเนี่ยมักจะตายเพราะอะไรเพราะกระเพาะอาหารนั้นมันมีน้ำย่อยน้ำย่อยนี่มีฤทธิ์เป็นกรด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะมันก็ฆ่าเชื้อได้
อืม
อ๋อ
แต่มีแบคทีเรียชนิดเดียวเท่านั้นนะ
อืม อืม
ครับ
ซึ่ง วิวัฒนาการมาดีมาก
เชื้อชั่วฆ่าไม่ตาย
อ่า
งั้น
เฮ้ยแบคทีเรียชนิดนี้เป็นเป็นผลทำให้เกิด
อ๋อเหรอ
แบคทีเรียชนิดนี้ฮะ
กระเพาะอาหารอักเสบเหรอฮะ
ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้นะฮะมีมีชื่อเรียก
ฮะ นะฮะนะฮะ
ว่า Helicobacter ชื่อชื่ออาจจะฟังยากนิดนึงเวลาเคลื่อนไหวก็จะหมุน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 ไป
นั่นแน
อ๋อเหรอฮะ
่
ก็เลย
นั่นแน่
ชื่อชื่อก็เลยไปฟังดูคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์
อ๋อครับครับครับโอ้
อ๋อ
สมัยดั้งเดิมเนี่ยเรามักจะคิดกันว่าโรคกระเพาะอาหารอักเสบก็ดี
ฮะ
โรคแผลกระเพาะอาหาร
ฮะ
ก็ดีเนี่ยนะฮะเกิดจากกรดมันออกมาเยอะไปแล้วมันทำลายทำลายเยื่อของตัวเอง
ครับ
ไอ้กรดออกเยอะๆนี่มีส่วนฮะ
มีมีส่วนมีส่วนถ้าอักเสบแล้วคนคนนั้นบังเอิญมีกรดมากโดยธรรมชาติเขาอยู่
ครับ
นะครับทั้งแบคทีเรียทั้งกรดนี่ก็จะ
อืม ผสมกันเลย
ช่วยกันอีลงตุงนางเลยตอนนี้ช่วยช่วยกัน้โจมตีกระเพาะอาหารก็จะอักเสบเป็นแผล
โอ โอ้
สรุปว่าสาเหตุที่ทำให้กระเพาะอาหารอักเสบได้นั้นมีดังนี้ครับ หนึ่ง อาหารหรือยาบางชนิดที่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร เช่น ยาแอสไพริน หรือยาแก้ปวดข้อปวดกระดูกบางชนิด สอง แบคทีเรีย โดยปกติแบคทีเรียจะไม่สามารถทนกรดในกระเพาะได้นะครับ แต่ยกเว้นเจ้าแบคทีเรียที่ชื่อเฮลิโคแบคเตอร์ ซึ่งส่งผลให้กระเพาะเกิดการอักเสบได้ สาม มีกรดในกระเพาะมากเกินไป ปกติกระเพาะคนเราจะสามารถทนต่อกรดได้อยู่แล้ว แต่ถ้ากรดในกระเพาะมีปริมาณมากเกินไป กระเพาะก็อาจจะทนไม่ไหวและอักเสบได้ในที่สุดครับ
ผมได้ยินมาว่าคนที่เครียดบ่อยๆเนี่ยจะเป็นโรคกระเพาะ
ก็เป็นได้ครับก็คือไอ้ไอ้กรดที่หรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเนี่ยนะฮะมันจะมีตัวกระตุ้นหลายอย่างอาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นกรด
ครับครับ ครับ ครับ
สมองก็เป็นตัวกระตุ้น
ครับ
แค่แค่เรานึกอยากทาน
ฮะ
มันก็
เป็ดย่างมะนาวดองอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อมันก็มาแล้วใช่ไหม
แค่แค่นั้นนะฮะน้ำลายก็ชักจะเริ่มนั่นละ
มาจะเงือกแล้วฮะ
น้ำย่อยก็ชักจะนึก
มาแล้วอ๋อ
นึกนึกบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็หิวแล้ว
นึกนึกโอ้
อ๋อ
นะครับ
โหจินตนาการ
บอกเลย
ฉะนั้นคนที่เครียดวิตกกังวลมากๆมีปัญหาสารพัดนะฮะครับ บุหรี่ยังไม่ได้พูดถึงอันนี้
ครับ
บุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุร่วมที่เจอบ่อยมาก
โอ
นะครั้บถ้าสูบบุหรี่มากเนี่ยหนึ่งเป็นง่ายสองหายาก
โอ้
นะฮะ
เพราะอะไรเนี่ย
เหล้าเองเหล้าหมายถึงแอลกอฮอล์นะ
แอลกอฮอล์ฮะ
สุราเบียร์ไวน์เนี่ย
ครับ
แอลกอฮอล์ซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ย
อ๋อ
ก็ระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะได้นะครับ
คุณหมอฮะ
โอ
ทีนี้
้
เรามีวิธีการสังเกตไหมฮะว่าเอ๊ะเราปวดท้องมันจะมันยังไงฮะมันอาการนะอาการ
อาการใช่ไหมฮะ ปวดแน่นจุกเสียดไม่สบายบริเวณเนี่ยหน้าท้องช่วงบน
หน้าท้องช่วงบน
แถวๆเนี้ยที่เราก็มักจะรู้สึกว่ากระเพาะเราอยู่เหนือ
เหนือสะดือเลยฮะ
ตรงนี้
สะดือ
เหนือสะดือ
ตรงนี้
นะฮะบางทีเรียกว่าลิ้นปี่ลิ้นปี่ก็คือบริเวณแคบๆลงมานิดหนึ่ง
ครับ
นะ
ตรงนี้
อ่านี่นี่คืออาการหลักๆครับแต่นี่อาการพวกนี้ก็จะแตกต่างกันแล้วแต่เกณฑ์อายุนั้นยิ่งอายุมากเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ทนของหมอ
โรคกระเพาะอาหารเนี่ยอาจจะเงียบๆถึงได้มีหลายๆคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเป็นแผลบดหวัดกระเพาะทะลุไป
อุ้ย โอ้นี่อาการก็ทราบไปแล้วคุณหมอฮะเรามีวิธีการตรวจไหมฮะคุณหมอฮะเรื่องเรื่องของกระเพาะ
ครับ วิธีการตรวจกระเพาะอาหารนี่มีสองวิธีหลักนะครับ
อ๋อครับ
วิธีที่ใช้กันมา นานมากแล้วแล้วก็ยังใช้อยู่พอ
ครับ
ครับ
สมควร
ครับ
ก็คือให้ดื่มแป้งขาวๆลักษณะคล้ายๆนมสด
เพื่อเพื่ออะไรฮะ
ครับ
แป้งอันนี้ก็จะลงไปเคลือบในกระเพาะในอะไรแล้วเราก็นำคนไข้ไปถ่ายภาพเอ็กซเรย์เราจะไม่เห็นรายละเอียดมากนัก
ครับ
ครับ
ปัจจุบันจึงนิยมตรวจโดยวิธี ใส่กล้องตรวจลงไปนะฮะอาหารนะนะฮะ อันนี้คือช่วงที่เอาเอาเอาไปเอาไปทำงานนี่คือช่วงทำงานนะฮะ
อ๋อ เดี๋ยวครับคุณหมอฮะ
อันนี้อันนี้
ใส่ในปากเราเข้าไปอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอมันขนาดไหนครับเนี่ย
อ๋อ
ดูขนาดเลยนะฮะ
นะ
ครับ
โทษนะครับ
ไงฮะก็ประมาณนี้ฮะอ๋อนี่นี่ไงนี่ไงคุณติ๊ก
ครับ
อ๋อเข้าไปนี่
อ๋อนี่ไงส่องดูไงนี่
ครับ
อ๋อ
ไงอ๋อ
อันนี้ทั่วทั่วกระเพาะเลยป่ะฮะ
ทั่วเลยครับ
ก็ดูดิงกเงี้ยงกเงี้ยไอ้มัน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 กระดึกกระดึกกระดึกได้เหมือนเหมือนอันนั้นไหมคุณหมอฮะ
ทั่วเลย
เฮ้ย
มี
อ๋อนี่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 เนี่ย
เฮ้ยมันเลี้ยวได้ด้วยเลี้ยวได้ด้วยอ่าเลี้ยวได้ด้วย
นี่ไงเลี้ยวได้ไงเลี้ยวได้ไง
ทางทางมือซ้ายของผมนี่จะจะถือ ปุ่มควบคุมควบคุม
ครับ
อ๋อครับ
ทิศทางนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม ฮะ
ข้างบน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
รู้รู้เนี่ย
อันนี้นี่ไฟไฟไฟฉายเล็กๆรูนี่สำหรับ
โอ้ครับครับครับ เครื่องมือ
ฉีดฉีดน้ำแล้วดูดน้ำออก
ครับ
เป่าลมด้วยนะฮะเพราะกระเพาะนี่มันแฟบอยู่เราต้องเป่าลมให้พองออกซะก่อน
อืม
ถึงจะมองเห็น
อืมครับ
ตรงนี้เป็นช่องอุปกรณ์
ครับ
นะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นสายเพราะมันจะต้องใส่เข้าไปในช่องเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
อุปกรณ์นี้มีมีตั้งแต่ปากคีบเล็กๆนะฮะเป็นแปรงสำหรับไปเขี่ยเอา มูกเอาเยื่อมาตรวจก็ได้นะครับมีหลายอย่าง
เยื่อ
อืมคุณหมอแล้วอันนี้เราเราไอ้ทางนี้เพิ่มเราบันทึกภาพไว้ได้ด้วยเลยไหมฮะคุณหมอ
ครับ บันทึกบันทึกภาพตลอดนี่คือกล้องวิดีโอไงครับ
อ๋อ อ๋อบันทึกภาพไว้ตลอด
สัญญาณภาพนี้ก็จะเข้าไปในเครื่อง
ครับในเครื่อง
และนี่คือภาพของการส่องกล้องดูกระเพาะอาหารที่อักเสบและเป็นแผลนะครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็นแผลมากๆก็จะมีเลือดออกในกระเพาะให้เห็นเลยนะครับ และถ้าเราถ่ายภาพกระเพาะอาหารที่อักเสบมาดูเป็นภาพนิ่งกันก็จะเห็นผื่นแดงๆที่ผิวของกระเพาะอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ
คุณหมออย่างนี้เรารักษาไงแบบสมมติรักษาไง
ทานยาครับยาสมัยนี้ปัจจุบันมียาหลายขนาดซึ่งมีฤทธิ์ดีมากอันนี้ในการตรวจเนี่ยเรานอกจากมองหาการอักเสบ
ครับ ครับ
เออ
แผลกระเพาะอาหารแล้วนะฮะ
ครับ
เราต้องเขี่ยชิ้นเนื้อมาดูด้วยว่ามีไอ้เจ้าแบคทีเรีย
ที่ว่าเนี่ย
Helicobacter
ครับ
อืม
Helicopter
ครับ
เออเนี่ยอื
Helicobacter ตัวนี้หรือเปล่า
ครับ
มครับ
เพราะว่าจะต้องรักษาควบคู่ไปพบว่าโอกาสที่แผลจะกลับเป็นใหม่นี่น้อยมาก
เพราะไอ้เชื้อโรคตัวนี้มันไปแล้ว
ไปแล้ว
อื
นะฮะ
มคุณหมอฮะนี่ถ้าตรวจอันนี้เรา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 ยังไงฮะต้อง หลับไหม
ส่วนใหญ่เราจะให้คนไข้หลับเพื่อเพื่อความสะดวกสบายนะครับแต่ไม่
อ๋อ ครับ
อืม
ได้หมายความว่าต้องหลับไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องหลับไม่หลับก็ได้ครับ
ไม่หลับก็ได้ เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับมาให้ความรู้กับเราครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นุสนกลัดเจริญครับขอบคุณครับคุณหมอครับครับอ่า
ครับยินดีครับ ครับยินดี ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ